สวัสดีทุกคนวันนี้ฉันจะมาทำสบู่ลายหยินหยาง และจะเล่านิทานเรื่องเหยี่ยวกับนกมูลไถ เริ่มต้นนำน้ำมันมาผสมกันตามสูตร น้ำมันละหุ่งน้ำมันทานตะวันน้ำมันเมล็ดปาล์มและไขมันสัตว์ เติมน้ำด่างโซเดียมไฮดรอกไซด์ตามสูตร คนให้เข้ากันใช้เวลาไม่เกิน 5 นาที ส่วนผสมเริ่มเข้ากันดี ไม่แยกชั้นน้ำมันกับน้ำ แบ่งส่วนผสมเป็น2ส่วนเท่าๆกัน เติมสีที่แตกต่างกัน2สี
จะขั้นตอนยังไง
เติมกลิ่นตามต้องการ จากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากัน กวนส่วนผสมทีละสี จนมีความข้นหนืดพอดี ควรมีเทรสในส่วนผสม ระดับปานกลาง ส่วนผสมพอดีแล้ว เตรียมเทใส่พิมพ์ ต่อไปฟังนิทานเรื่องเหยี่ยวกับนกมูลไถ โดยสมณโคดม เรื่องเคยมีมาแล้วเหยี่ยวตัวหนึ่งได้โฉบลงมาจับนกมูลไถอย่างรวดเร็ว ครั้งนั้นนกมูลไถที่กำลังถูกเหยี่ยวพาไป ได้คร่ำครวญอย่างนี้ว่า เราเป็นคนอับโชค มีบุญน้อย จึงเที่ยวไปในวิสัยอื่น ซึ่งมิใช่วิสัยควรเที่ยวไป ถ้าในวันนี้เราเที่ยวไปในที่อันเป็นวิสัยแห่งบิดาของเรา เหยี่ยวตัวนี้ไม่อาจสู้เราได้ เหยี่ยวจึงถามว่า แน่นกมูลไถ ก็ที่เที่ยวไปอันเป็นวิสัยแห่งบิดาของเจ้าเป็นอย่างไร นกมูลไถตอบว่าคือที่ที่มีก้อนดินซึ่งเขาทำการไถไว้ ครั้งนั้นเหยี่ยวผู้แสดงความหยิ่งในกำลังของตน ได้ปล่อยนกมูลไถไปพร้อมกับบอกว่า เจ้าจงไปเถิดนกมูลไถ ถึงเจ้าจะไปในที่เช่นนั้นก็ไม่พ้นจากเราได้ ครั้งนั้นนกมูลไถจึงไปยังที่ที่มีก้อนดิน ซึ่งเขาทำการไถไว้ แล้วจึงยืนขึ้นบนดินก้อนใหญ่ ท้าเหยี่ยวอยู่ว่า แน่เหยี่ยวบัดนี้ท่านจงมาจับเราเถิด แน่เหยี่ยวบัดนี้ท่านจงมาจับเราเถิด ครั้งนั้นเหยี่ยวผู้แสดงความหยิ่งในกำลังของตน จึงห่อปีกทั้งสองข้างแล้วโฉบลงไปที่นกมูลไถอย่างรวดเร็ว ในการใดนกมูลไถรู้ตัวว่าเหยี่ยวตัวนี้โฉบลงมาอย่างรวดเร็วเพื่อจะจับเรา ในการนั้นนกมูลไถตัวนั้นก็หลบเข้าซอกดินเสียก่อน ครั้งนั้นเหยี่ยวตัวนั้นเอาอกกระแทกดินเพราะความเร็วในที่นั้นเอง นิทานจบแล้ว มาทำสบู่กันต่อ ทิ้งสบู่ไว้2 วันให้สบู่แข็งตัว ฉันสังเกตว่าลวดลายด้านบนสบู่ แตกต่างจากด้านล่าง ผิวของสบู่ไม่เรียบ เพราะฉันลืมใส่กระดาษไขที่แม่พิมพ์ฉันตัดสบู่และพบว่าลวดลายด้านในสวยงามคล้ายคลึงกับรูปหยินหยาง
ตรงกลางอะตรงเหมือนมัน คือตรงเนี้ยจะสมมาตรใช่ป่ะแต่ว่าพอตรงเนี้ย อันนี้มันจะตรงนี้จะเยอะพอด้านหลังเนี่ยไอ้ตรงนี้ก็จะเยอะเห็นป่ะ
ขอบคุณที่ติดตามชมช่วยกดติดตามกดกระดิ่งสีดำเป็นกำลังใจให้ช่อง Papako Homemade ด้วยนะครับ มีคอมเมนต์พิมพ์มาได้เลยนะครับ